ครับพบกันอีกแล้วนะครับ กับเราช่อง Design Family ช่วง DIY by Dad นะครับ วันนี้นะ เราก็จะมาทำคลิปง่ายๆกันนะ สนุกสนุกแล้วก็เป็นของเหลือใช้ที่แบบว่าหลายๆคนอาจจะเจอปัญหาก็คืออย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างผมเนี่ย ก็คืออันเนี้ยแบตของ GoPro นะ ซึ่งแกะออกมาจากข้างในแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสภาพเนี้ยซึ่งแบตมันเริ่มบวมแล้ว แล้วก็ มันก็ยังใช้งานได้แหละ แต่ว่าเวลาเราใส่เข้าไปในกล้องเนี่ย แล้วเวลาเราแกะออกมาเนี่ยมันติด มันคาอยู่ในกล้องมันแงะลำบากแงะไปแงะมาจนดึงไอ้เนี่ยมันจะมีเดือยให้ดึงเนี่ยมันขาดทีเนี้ยเดี๋ยวเราอะ จะเอาแบตที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย แต่เนี้ยมีไฟอยู่นะ เราก็จะเอามาทำเป็นถ่านนาฬิกา ซึ่งถ่านตัวเนี้ยมาเอนาฬิกาตัวเนี้ยมันไม่มีถ่าน มันจะต้องใส่ถ่าน สอง เอ สี่ก้อน ซึ่งเปลืองมากเลย สี่ก้อนถ้าเป็นอัลคาไลน์เนี่ยก็ร้อยกว่าบาท นะ ซึ่งนาฬิกาตัวนี้มันร้อยกว่าบาท มันเป็นดิจิตอลนะเออซึ่งเสียบกับสาย อ่า ยู เอส บี ได้เลย ต่อ power bank ก็ได้ หรือว่าเราจะต่อกับช่อง ยู เอส บี ก็ได้นะ ที่เป็นแบบเสียบไฟบ้าน แต่ทีเนี้ยมันเกิดปัญหาไง อย่างเช่นสมมุติว่าไฟดุไฟตก ไฟดับ ไฟกระตกเงี้ย มันก็จะเกิดปัญหาที่ว่าไอเนี่ยมันก็จะดับไปด้วย นาฬิกามันก็จะต้องมานั่งตั้งเวลาใหม่ตลอดเวลาเวลานะ ซึ่งรุ่นใหม่เขาอาจจะมีถ่านมาให้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เสียบชาร์จอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยเราจะทำแบบเป็นเหมือน ยู พี เอส สำรองเลย ก็คือหมายความว่าเราใช้ไฟจากแบตแล้วเราก็ชาร์จได้ด้วย ก็คือเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ของโมดูลตัวนี้ไว้ให้นะ ข้อดีของโมดูลตัวนี้นะ แม่งถูกมาก สิบกว่าบาทเอง นะ ไม่เกิน ยี่สิบ บาท แล้วโมดูลตัวนี้นะ มันคือข้อดีคือมันใช้ไปชาร์จไปได้ อืม คือเราสามารถใช้ไฟอยู่เนี้ย แล้วเราก็ชาร์จได้ นะ ซึ่งเราอะเสียบชาร์จ power bank เข้าไปเสียบเหมือนเป็น power bank ไอเนี่ยมันเหมือนเป็นถ่านถ่านชาร์จ อย่าไปเรียก power bank ก็เรียกว่าเหมือนถ่านชาร์จ เราก็สามารถชาร์จเข้าไปในเนี้ย อ่า แล้วถ้าเกิดเราเต็มเราถอดออกก็ได้ มันก็จะมีไฟเลี้ยงของนาฬิกา ซึ่งนาฬิกามันกินไฟไม่เยอะหรอก แต่ทีเนี้ยถ้าเราเอาตัวเนี้ยมาใส่ใช่ไหม มันก็คือทำให้นาฬิกามันเดินได้ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเรายังกังวลว่า เอ๊ะ เราลืมเสียบสายเดี๋ยวไฟมันดับอย่างเงี้ย ถ่านมันหมดมันดับเงี้ย เราก็เสียบตัวเนี้ยคาไว้เลย เมื่อวันใดวันหนึ่งเงี้ยเกิดไฟกระตุกไฟดับเงี้ย ไอ้ตัวเนี้ยมันดับไปก็จริง แต่ว่ามันมีถ่านสำรองของมันอยู่แล้วไง มันก็ใช้ถ่านสำรองของมันเนี่ยทำงานต่อในหน้าที่ของมันต่อไปเลยนะ เดี๋ยวขั้นตอนเราทำยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกัน อย่างแรกก็คือไปหาถ่านเก่าก่อน ถ้าไม่มีก็เป็น หนึ่งหกแปดห้า ก็ได้สักก้อนเดียว มีเหมือนกันนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดู ทีเนี้ยโมดูลเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ แล้วก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปของเราแล้วนะ ยังไม่กด subscribe นะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยการกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราเริ่มขั้นตอนเลย อุปกรณ์ที่ต้องมีก็คือบักกี้ นะ แล้วก็ตะกั่ว แล้วก็ตัวเชื่อมนะ ตัวเขาเรียกอะไรนะ ตัว ขี้ผึ้งละลายนะ เอามาช่วย โอเค เดี๋ยวเราเริ่มไปทีละขั้นตอนพร้อมๆกันเลย เบื้องต้นตอนแรกเราก็คือเดี๋ยวเรา หาค่าบวกลบก่อน แต่ตอนนี้เขียนไว้แล้ว ทางผมเขียนไว้แล้วก็คือ เอามัลติมิเตอร์วัดเนี่ย ขวาคือบวก ซ้ายคือลบนะ แล้วก็เดี๋ยวต่อเข้าโมดูลนี้ มันก็จะมีไฟแล้ว เดี๋ยวเนี่ยตอนนี้คือเอามาต่อกับอันนี้เพื่อกำลังชาร์จอันนี้อยู่ ซึ่งอันนี้ก็บวมเหมือนกัน อันนี้มาจากของ ของลำโพงบลูทูธตัวเล็กนะ มันบวมเหมือนกัน แบตมันบวม นะ แต่ว่ามันก็ยังมีไฟเก็บไฟได้อยู่ แต่มันบวมอ่ะ ใช้ไปนานๆสักพักเดี๋ยวมันก็เสีย มันบวมมากๆ มันก็จะรั่ว ซึ่งพวกนี้มันเป็นของจีนราคาถูก ก็อย่าไปซีเรียสกับมันก็ทิ้งไว้ นะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อโมดูลเข้ากับอันนี้ แล้วเดี๋ยวค่อยมาต่อเข้ากับนาฬิกาอีกทีนึง เดี๋ยวเบื้องต้นเราจะทำให้ดูก่อนนะ ไปดูพร้อมๆกันเลย เดี๋ยวเราบักกีใส่อันนี้ออกไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาชาร์จทีหลัง เดี๋ยวหาโมดูลมาเพิ่มทีหลัง โอเคไป เดี๋ยวขั้นตอนแรกเรา เราบักกีสายเข้าไปก่อนนะ บักกีสายเข้าไปเราก็จะมาเชื่อมกับอันนี้ก่อน แดงเป็นบวกนะ ดำเป็นลบ เชื่อมเข้าไป โอเค อันนี้ได้แล้วนะ เดี๋ยวเราเช็คไฟดูว่ามีไฟไหม นี่นะ สองจุดหกเจ็ด ซึ่งจริงๆมันต้องมีไฟอยู่ประมาณ สามถึงสี่ นะ เพราะมัน สามจุดเจ็ด นะ โอเค ไป โอเค เป็นลักษณะนี้ว่าเสียบชาร์จได้ แดงเป็นบวก ดำเป็นลบนะ เราก็แตะมาที่บวกลบ อันนี้ง่ายมาก คลิปนี้ง่ายมาก ทำไปหลายคลิปมากแล้ว ถ้าเพื่อนๆอยากดูคลิปเก่าๆ ก็กลับไปย้อนดูได้นะ มันก็จะมีคลิปทำเอาของเหลือๆ power บง power bank เก่าที่มันเสียแบตบวมเนี่ย เอา เอาโมดูลมันมานะ เราทิ้งก็เสียดายของ นะ ทำกันเองได้ง่ายๆ โอเค แค่นี้เอง เสร็จแล้ว เนี่ย ได้แล้ว เดี๋ยวเราชาร์จให้ดูว่าเข้าไหม ถ้าเข้าไฟแดง ถ้าเต็มเป็นไฟสีน้ำเงิน เหยียบชาร์จ จึ๊กเข้าให้นะ เป็นไฟแดงก็คือชาร์จแล้ว เดี๋ยวเราก็ดูว่ามันจะขึ้น เป็นสีน้ำเงินนะ ตอนมันเต็ม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ย เราก็จะเอานาฬิกามาทำนะ ก็คือนาฬิกามันจะมี นี่คือนาฬิกานะ ดิจิตอล มันจะมีสายอย่างนี้อยู่ เห็นไหม เดี๋ยวเราจะให้ดูนะ เดี๋ยวเราเสียบให้ดูว่ามันไฟติดนะ ไม่ได้เสีย นาฬิกาไม่ได้เสีย แต่ว่ามันเป็นจุกเล็กๆอย่างเงี้ยเนาะ เราก็เลยดัดแปลงแล้วก็เอายังใช้จุ๊บเขาเดิมอยู่ แต่อาจจะตัดทิ้งหน่อย นี่นะ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวจะเสียบให้ดูว่านาฬิกามันใช้ได้นะ ไม่ได้เสีย เนี่ย เห็นไหม นาฬิกามันขึ้น ตั้งเวลาเนี่ยถึงมันจะดับทีปุ๊บตั้งเวลาเลยไฟดับปุ๊บหลุดปุ๊บเนี่ยมันไม่มีไฟสำรองก็ดับมันก็ตั้งใหม่ทุกครั้ง นะไอตัวเนี้ยเราก็เลยมาแก้ปัญหามันโอเค ทีนี้เดี๋ยวเราค่อยมาชาร์จมันทีหลังเนาะ เราก็วัดก่อนเราจะให้มันวิ่งอ้อมมาอย่างนี้เพราะว่ามันจะมี line out เนี่ยมันจะมีเขียนเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม มันจะมี มันจะมี line line out เอาบวกเอาลบอันนี้มันคือแบตเตอรี่ก็คือมาที่ชาร์จเข้าแบตเตอรี่ นะบวกลบ ไอ้นี่มันเป็นโมดูลชาร์จไฟอะนะง่ายๆถ้าคิดง่ายๆคือโมดูลชาร์จไฟ โอเคเดี๋ยวเรา เอามาติดบนนี้เลยแล้วเดี๋ยวเราตัดสายไฟเส้นนี้แล้วก็ประกอบเข้าไปก็แค่นี้ง่ายๆคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยง่ายมาก โอเค แค่นี้เลย ตอนเราอยู่ข้างหลังนี้นาฬิกาวางนี้นะมองไม่เห็น มันอยู่ข้างล่างเราก็เสียบชาร์จได้มองไม่เห็นซ่อนนะโอเคทีนี้สายไฟทำไงล่ะ เราก็มาดูสมมุติว่าเราเสียบอย่างนี้ไม่ต้องสมมุตินะเรื่องจริงก็เป็นอย่างนี้ แล้วเราให้มันวิ่งมานี่ถึงนี่ประมาณนี้เราก็ตัดประมาณนี้ข้อนี้ ตัดเลย ตัด บอกสายไฟ ตุ่มมาให้เราก็ทำให้มันก่อน แค่นี้เลยง่ายๆเลยนี่ แล้วเราก็มาบักกีมาบักกีนี่ แดงเป็นบวกดำเป็นลบ อ่า แดงเป็นบวก อย่าไปโดนกันนะโดนกันก็มีปัญหาอีกนะ จบแล้วแค่นี้เลย เนี่ยแค่นี้เลยจบแล้ว เนี่ยโมดูลมีแค่นี้เลยต่อแค่นี้เลยซื้อโมดูลนี้ไว้เยอะๆได้เลยเนี่ยต่อมามีแค่นี้เลยไม่มีอะไรยากกว่านี้แล้ว แล้วก็เสียบสายดูนะว่าติดไหม เสียบจึ้งเขาให้เห็นไหม นาฬิกาติดแล้วเห็นยัง เนี่ยแต่สีมันไม่สว่างสดใสเพราะอะไรมันไฟมันอ่อนตอนนี้ไฟมันอ่อนแล้ว เดี๋ยวเราชาร์จให้ดูนะ นี่เราก็เก็บสายเอาก็ได้อยากให้มันอ้อมไปไงก็เก็บเอาหรือถ้ามันยาวไปก็ตัดไปอีกหน่อยก็ได้นะ นี่เรา เราก็เก็บสายนี้ก็แล้วกันเออจะได้ซ่อนๆมันหน่อย อืม เนี่ยเห็นว่าติดแล้วนะ เดี๋ยวเราชาร์จให้ดูมันจะสว่างขึ้นมาทันทีเลย นี่เสียบชาร์จ นี่ จึงชาร์จแล้วเห็นไหม ใช้ได้เลยเป็นไง นะแค่นี้เองประหยัดสิบกว่าบาท รวมกับถ่านเก่าที่แบบเริ่มไม่ค่อยดีแล้วสำหรับ GoPro นะ หรือถ้าเกิดใครมีแบบถ่านเก่าแบบไม่ค่อยได้ใช้แบตบงแบตบวมบ้างอะไรก็ว่ากันไป หรือว่ามีหนึ่งหกแปดห้าศูนย์ก้อนหนึ่งก็นี่แหละจบแล้วแค่นี้เลย เพราะว่าไอเนี่ยมันเขียนกำหนดไว้อยู่แล้วว่าต้องการไฟที่ห้าโวลต์ ห้าโวลต์หนึ่งแอมป์ซึ่งไอโมดูลตัวเนี้ยมันชาร์จไฟแล้วก็จ่ายไฟออกไปใช้อะก็คือไอตัวเนี้ย สามจุดเจ็ด ไอตัวแบตเตอรี่เนี่ย สามจุดเจ็ด เนาะแต่ว่าเวลามันชาร์จเข้ามาเนี่ย เวลามันเอาออกไปใช้อะมันคือห้าโวลต์ มันเท่ากับ power bank อันหนึ่งไม่ใช่เอาออกไป สามจุดเจ็ด นะ จ่ายไฟออกไปคือห้าโวลต์ แต่เวลาชาร์จอ่ะมันชาร์จ สามจุดเจ็ด นะ แล้วก็ชาร์จที่ห้าโวลต์นั่นแหละ แต่ว่าเข้าที่ สามจุดเจ็ด ไอ้ถ่านเนี้ยมัน สามจุดเจ็ด ของ GoPro มัน สามจุดเจ็ด ก็มีแค่นี้เลยนะ ง่ายไหม แค่นี้นะจบแล้วไม่ต้องมานั่งซื้อถ่านนะร้อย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 เป็นร้อยอ่ะเนี่ยเนี่ยห้าโวลต์ สาม เอ เนี่ยลองไปดูราคาก็ได้สี่ก้อนแพ็คก็ร้อยกว่าบาทแล้ว ซื้อสองเที่ยวก็ได้นาฬิกาเรือนใหม่เรือนหนึ่งแล้ว เราทำอย่างนี้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยอยู่ใช้ไปยาวๆเนี่ยเกิดไฟดับนะไม่ต้องห่วงอ่ะเดี๋ยวเราทำให้ดูสมมุติว่าตอนเนี้ยไฟดับปุ๊บ นี่นะข้างหลังมันมีไฟแดงกำลังชาร์จอยู่สมมุติตอนนี้ไฟดับปุ๊บ ไฟดับแล้วแต่นาฬิกามันยังทำงานอยู่เห็นปะนาฬิกามันไม่ได้หยุดเดินเห็นปะเพราะมันมีถ่านสำรองเลี้ยงไว้อยู่มันเป็นเหมือน ยู พี เอส ตัวหนึ่งเลยนะ ถือว่าใช้ได้เลยนี่ชาร์จแล้วกลับมาชาร์จเหมือนเดิมนะประมาณนี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจอย่าจะได้ไม่พลาดนะ ในการรับชมคลิปใหม่ๆนะ เนี่ยลองไปทำกันดูง่ายมากเลยโมดูลตัวสิบกว่าบาทซื้อมาไว้ที่บ้านเยอะๆก็ได้เนี่ยที่บ้านก็ซื้อมาเนี่ยผมก็ซื้อมาไว้เยอะแล้วก็เอามาดัดแปลงทำอันนู้นอันนี้อันนั้นบางอย่างก็ของเล่นลุงของเล่นลูกเนี่ยก็ใช้ตัวนี้ดัดแปลงได้เลย นะใช้ไปชาร์จไปได้ตัวนี้ข้อดีคือใช้ไปชาร์จไปได้ถ้าเป็นโมดูลแบบเนี้ยมันใช้ไปชาร์จไปไม่ได้อันเนี้ยอย่างเงี้ยมันคือเป็นโมดูลแค่จ่ายไฟเหมือนเป็นเป็น power bank ก้อนหนึ่งคือหมดก็ต้องเอาไปชาร์จแต่อันเนี้ยมันใช้ไปแล้วชาร์จไปได้ในตัวเลยอันนี้คือข้อดีของอันนี้ โอเคถ้าชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะ ไปแล้วบ๊ายบาย